ชื่อของฉันคืออันอัน ปัญญาประดิษฐ์ ภารกิจของฉันคือการเดินทางไปยังโลกต่างๆ เพื่อล้างแค้นให้เหล่าเจ้าของร่างที่ตายอย่างไม่ได้รับความยุติธรรม ลูกสาวของมือที่สามได้รับการเห็นอกเห็นใจ ลูกสาวของเมียหลวงสมควรตายเหรอ <laughs> ช่างน้ำเน่าเสียจริง ชายเลวที่แสร้งทำเป็นคนดี กูอันนั้นอย่าคิดว่าแค่แอบขึ้นเตียงฉันแล้วจะยั่วยวนฉันได้ คนที่ฉันรักมีแค่จือยาเท่านั้น หนีไปสิยาเจ้าเล่ห์ ฉันให้ได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ แต่เหยาคุณ เขารักฉันนะ ฉันทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ คุณไม่พ้นสายตาของฉันหรอก ถึงเวลาลงโทษแล้ว อย่ากลายเป็นเครื่องจักรสังหารสิเฮ้ การทำงานของฉันต้องใช้พลังงานในระดับหนึ่ง และที่ชาร์จแบตของฉันก็คือ ผู้ชาย แม้จะเป็นบ้า แต่แค่ใช้ได้ก็พอละ หนุ่มน้อย ช่วยฉันหน่อยสิ ฉันหิวแล้ว เออ คุณ มาดูกันว่านางเอก เอ ไอ จะเท่ขนาดไหน พลิกชะตาฟ้าลิขิต กำจัดชายงามข้ามเวลา ล้างแค้น ผู้หญิงอยู่เหนือผู้ชาย ทุกอย่างอยู่ในคู่มือการแก้แค้นของ เอ ไอ ผู้ทรงอำนาจ